นะ อ่ะต่อไปไปกันที่คำถามดีกว่านะครับมีพี่ไตรภาคี ถามเข้ามาใช่ไหมฮะ พี่ไตรภาคีถามปกติถ้าตัวการบ้านของเราไม่มาเหมือนที่คิดแอดสรรหาตัวเล่นหน้างานจาก ticker ไหมครับหรือปล่อยไปเอ้าการบ้านเนี่ย มันเป็นการดู ตลาด แบบ overview นะครับ เพื่อให้เราเนี่ย จำกราฟได้แล้ว รอ Smart Money เขาสนใจ แล้วเราก็ follow ไปกับเขานะครับถ้าเราไปดักก่อนเนี่ยถ้า Smart Money ไม่สนใจก็เท่ากับอะไร เหงา <laughs> เดี๋ยวผมเปิด เนี่ย ผมจะเขียนเนี่ยอย่ามัวแต่สนใจการบ้านตัวเองจนลืมความเป็นไปของสภาพตลาดการบ้านที่เราทำมันคือ track sentiment ของวันก่อนที่เกิดขึ้นไปแล้ว ซึ่งพอเริ่มต้นวันใหม่ลักษณะการวิ่งของตลาดก็จะเปลี่ยนรูปแบบไปนอกเสียจากว่ามันยังคงเล่นต่อเนื่องสักระยะวัน2วันหรือวีคหนึ่ง ก็ยังถือว่า sentiment ของ cycle ในรอบนี้มันยังไม่จบกล่าวคือถ้าบางท่านยังไม่มีของและยังสนใจแต่สิ่งที่ตัวเองทำการบ้านมาและมั่นใจ bias การบ้านของตัวเองจนละเลย flow ของตลาดไม่ยอมโฟกัสว่า Smart Money ให้ความสำคัญกับกลุ่มไหนในระหว่างวันท่านก็จะประสบปัญหาอยู่ในหุ้นกลุ่มหุ้นเหงานั่นเอง การบ้านที่เราต้องทำเนี่ยหลังตลาดปิดเนี่ยคือให้มอนิเตอร์แบบ Pre-screen นะครับและ list มาตามที่เราเห็นว่ามันน่าสนใจสุดแท้แล้วแต่วิธีของแต่ละท่านแต่หลักใหญ่ใจความคือถ้าไม่มีกลุ่ม Smart Money เข้ามาในกลุ่มของการบ้านเราเราต้องมีแผนสำรองให้เป็น นั่นก็คือการกรองหุ้นหน้างานตาม flow ของตลาด bias สภาพตลาดวันนี้ก่อนตามกลิ่นเงินของตลาดไปตาม volume และค่อยๆผสมผสานกับการบ้านที่ตัวเองทำมาและโฟกัสครับ ผมพูดในเชิงสายเก็งกำไรระยะสั้นระยะกลางตามหน้าเทรดที่ตัวเองทำบ่อยๆสุดท้ายแล้วการทบทวนการบ้านของผมคือกุศโลบายหลอกสมองให้เราสามารถจำกราฟหุ้นได้แบบแม่นยำแบบ overall overview จำวัฏจักรของหุ้นได้ถูกจำเทรนของหุ้นได้ชัดไม่ใช่เป็นการหยิบการบ้านมาใช้ได้ทันทีโดยไม่ดูความเป็นไปของสภาพหน้างานแต่กลับกันเป็นการ collab ระหว่างชุดความจำกราฟของเรากับกลิ่น volume เงินของ Smart Money ครับ ลองกลับไปอ่านดูครับ มันไม่ใช่แบบว่าเราจดอะไรมาแล้วก็จะเล่นตัวนั้นไม่สนใจเงินตอนนี้เขาสนใจอย่างที่ผมบอกเนี่ยตอนนี้เขาสนใจกลุ่มเงินกันอยู่เรามัวแต่ไปทำกลุ่มยางกลุ่มอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ เราเนี่ยอยู่คนละโลกกับ Smart Money พูดคำนี้ได้เลยนะเท่ากับว่าเราอยู่คนละโลกกับ Smart Money ครับ การที่ผมทำการบ้านเนี่ย มันคือการกุศโลบายให้ตัวเองเนี่ย จำภาพกราฟได้เพื่อให้เรามีการตัดสินใจหน้างานให้ทันกับ trigger นั่นเอง โอเค ไม่ใช่ว่าเราจะ จดมาแล้วก็เล่นไม่สนใจแบบนั้นไม่ได้แบบนั้นไม่ได้นะครับแบบนั้นไม่ได้คือเราจดมาเพื่อเราเตรียมพร้อมเฉยๆ พอมันจับพลัดจับผลูมันดัน เล่น flow เดียวกับการบ้านที่เราทำมาเสร็จโจรเลยแบบนี้เข้าทาง อะไรแบบนี้